สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับยาอีกแล้วนะคะแม่บ้านลองทำ Methika channel ค่ะ วันนี้นะคะ นี่ได้สับปะรดมานะคะยาไหว้พระนะคะ ทุกคนแล้วก็ ทีนี้เริ่มสุกมากแล้วค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ยาจะมาบอกปุ๋ยนะคะ สูตรปุ๋ยที่ดีมากๆเลยนะคะบำรุงดินนะคะทำให้ดินเนี่ยนะคะโปร่งนะคะ แล้วก็ร่วนซุยบำรุงใบบำรุงรากนะคะ ลดต้นทุนในการผลิตปุ๋ยนะคะ เราสามารถที่จะผลิตปุ๋ยได้เองนะคะทำปุ๋ยได้เอง แล้วก็สามารถเพิ่มนะคะมูลค่าให้กับต้นไม้โดยการบำรุงต้นไม้ ให้ต้นไม้เนี่ยนะคะ สวยสดใสนะคะเจริญเติบโตได้เร็วนะคะ แล้วก็เราก็จะได้จำหน่ายได้เร็วนั่นเองนะคะทุกคนและเราก็จะมีต้นไม้นี้นะคะ ประดับบ้านได้สวยๆอีกด้วยค่ะทุกคนมาดูกันว่าวันนี้ยาจะมาแนะนำสูตรปุ๋ยอะไรนะคะ มาดูกันเลยค่ะอันนี้นะคะสำหรับที่เป็นนะคะสับปะรดให้เอาลูกเนี่ยนะคะประมาณเล็กอะค่ะทุกคนจริงๆมันก็คือลูกเล็กนะคะ ไม่เกิน200 กรัมนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ จริงๆก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนไอ้ตัวนี้นะคะ ใครอยากปลูกต่อก็สามารถปลูกต่อได้เลยนะคะ ถ้าให้ดีก็ปลูกปักลงในดินเลยก็ได้ค่ะ หรือว่าในกระถางได้เลยนะคะ ก็เป็นสับปะรดเนี่ยเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเลยค่ะ ปลูกง่ายนะคะ หรือว่าจะแช่น้ำไว้ ก็ยังเจริญเติบโตค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาทำวันนี้นะคะมีสับปะรดนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะ นั่นก็คือน้ำตาลนะคะ เราจะใช้2ช้อนโต๊ะนะคะ และก็น้ำนะคะทุกคนน้ำเนี่ยยาจะใช้ประมาณครึ่งลิตรนะคะ แล้วก็มีแผ่นพลาสติกนะคะ แล้วก็ยางรัดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวยาจะหมักเขาไว้นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ สับปะรดนี่นะคะก็พยายามแบบว่าให้เป็นชิ้นที่เล็กที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ ทุกคน แต่ที่ยาทำเพราะว่าแบบว่ายากินแล้วแบบเยอะนะคะยาก็เลยเอามาทำมันดีกว่าเราเน่าทิ้งนะคะ ทุกคน ก็เลยเอามาทำ จำเป็นต้องเป็นชิ้นเล็ก มากขนาดไหนไม่จำเป็นค่ะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะหมักนะคะ ให้ใช้อย่างน้อย7วันนะคะ ก็คือเราสามารถนำมา รดน้ำต้นไม้ได้เลยนะคะบำรุงได้เลยก็คือเราจะใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมน้ำกับ1ลิตรนะคะ แล้วเราค่อยเอาไปรดน้ำนะคะ ทุกคน เราจะเอาชิ้นพอประมาณและถ้าเรายังใช้อยู่เราก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณ1เดือนค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ลงไปในที่เราจะหมักเขานะคะทุกคน หมักนะคะทุกคนหมักไปเรื่อยๆนี่นะคะ สับปะรดเนี่ยจากที่เขาลอยแบบนี้ค่ะทุกคน นี่นะคะ จากที่เขาลอยนี่นะคะ เขาก็จะเริ่มจมไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเรายิ่งหมักนานนะคะ เราก็จะได้นะคะ ปุ๋ยที่มีความเข้มข้นสูงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวยาหั่นใส่จนหมดเลยนะคะ ก็เติมสับปะรดลงไปนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เติมน้ำตาลนะคะ ทุกคน 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนไม่ต้องให้ละลายนะคะ เราสามารถเก็บไว้แบบนี้ได้เลยนะคะ ใช้ถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ รัดไว้ค่ะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ 7 วันนะคะ ทุกคนจนไปถึง1 เดือนได้เลยนะคะ 7 วันเนี่ยเราสามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าจะได้ปุ๋ยน้ำได้เต็มที่เลยค่ะ เห็นไหมคะทุกคน โอ้น่ารักน่ารักนะคะ สามารถที่จะทำปุ๋ยเก็บไว้ที่บ้านใช้กับต้นไม้เราได้เลยค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็วิธีใช้นะคะ เราก็จะใช้น้ำนะคะ น้ำหมักเนี่ย2ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมกับน้ำ1 ลิตรค่ะทุกคน แล้วก็ไปรดน้ำต้นไม้ค่ะ จะทำให้ต้นไม้ในกระถางนะคะ หรือว่าดินนะคะที่เราปลูกลงดินนี่นะคะ จะทำให้เกิดความร่วนซุยนะคะทุกคน แล้วก็ทำให้ดินโปร่งนะคะ การดูดซึมน้ำ การอุ้มน้ำก็จะดีขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาเราเจอแดดจัดเนี่ยค่ะ เวลาพืชผักเราเจอแดดจัดก็จะไม่เหี่ยวด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะใช้สูตรนี้เลยบอกเลยว่าเป็นปุ๋ยน้ำที่ดีมากๆอีกชนิดหนึ่งอยากขอแนะนำเลยค่ะ ปุ๋ยน้ำธรรมชาติที่ทุกคนต้องลองทำดูเลยนะคะ บอกเลยว่าได้ผลมากๆเลยค่ะ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตของเราได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญไม้มงคลที่บ้านก็จะสวยมากๆ แบบไม้มงคลที่บ้านยานี่แหละค่ะ หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆจะลองไปทำปุ๋ยสูตรน้ำนี้ดูนะคะ บอกเลยว่าได้ผลดีมากๆ คราวหน้ายาจะมาบอกสูตรลับอะไร ติดตามไว้กด Subscribe ติดตามยาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ยาจะตั้งใจมาบอกเล่า ให้ทุกๆคนได้ รู้เคล็ดลับว่ายาใช้อะไรนะคะ ในการปลูกต้นไม้ สูตรน้ำอะไรที่จะมาแทนปุ๋ยเคมีได้ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะ กดติดตามยาไว้ให้กำลังใจยาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ปุ๋ยน้ำธรรมชาตินะคะทุกคน ปุ๋ยจากนี่เลยค่ะ สับปะรดค่ะทุกคน